วันนี้ต้มมะระผักกาดดองค่ะ ตั้งหม้อแล้วนะคะ ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ซี่โครงหมูนะคะ ใส่ลงไปช่วงที่น้ำกำลังขึ้นพายน้ำอย่างนี้ค่ะ น้ำจะได้ใส ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองเปรี้ยวคัดพิเศษคือตัวนี้เลยค่ะ เอามาหั่นก่อนนะคะเขาจะเป็นต้นหนึ่งเลยแล้วเราก็เอามาหั่นพอคำไม่กล้าซื้อข้างนอกเพราะไม่มั่นใจในความสะอาดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปด้วยค่ะ รสชาติจะได้อร่อยมะระจีนนะคะ หั่นแล้วก็คั้นด้วยเกลือเพื่อลดความขมลงไป เดี๋ยวเราจะใส่ตอนให้น้ำเดือดอีกสักหน่อยแล้วเราค่อยใส่ค่ะ เดือดแล้วค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ น้ำจะได้ใสน่าทาน ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปค่ะ น้ำปลาค่ะ และเกลือนิดหน่อยค่ะ สังเกตว่าอาหารที่ทำทุกเมนูจะไม่มีผงปรุงรสนะคะ ต้นหอมผักชีจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้าย สังเกตว่าจะใช้ได้เมื่อไหร่ก็คือ กลิ่นหอมฟลุ้งนั่นแหละคือเคล็ดลับความอร่อยว่ามันได้ที่แล้ว ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอม เติมน้ำตาลลงไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ กลิ่นหอมไปถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ ชิมรสดูแล้วออกเปรี้ยว หวาน เค็ม ขมกลมกล่อมพอให้ชุ่มคอค่ะ ต้มมะระกระดูกหมูพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ